เกม
Free Fire Max กับ Free Fire ปกติ
ใช่ ลงไหนรางรถไฟเหรอ
Yes sir
คนเยอะไหม
กลางๆก็เยอะอยู่
เออ
แต่คงไม่น่ามีหรอก ไม่มีอะไรอะมีเต็มเลย
โอ้ย
ดีกว่าฝั่งนู้นแล้วกันนะฝั่งนู้นมีกันเต็มอะ
เออใช่ดูในแผนที่ได้ว่ามันสแกนศัตรูอยู่ใช่ไหม
อย่า
โอเคก็ไม่เกิดบนหลังคาก็ดีได้นะ อืม อืมนั่นตั้งหนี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 
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย ไปที่คลังแสง
ไหวใช่ไหมตัง
เข้าหัวเข้าหัว
เว้ย กูยังไม่ได้ปืนเลย เออได้ปืนละ กว่าจะได้ปืนเนาะ บอกไม่ได้ปืนปุ๊บเจอเต็มเลย อือฮึฮึฮึ ตังมึงอยู่ไหนน่ะด้านบนเหรอ กำลังไปกำลังไปกำลังไป ไหวใช่ไหม มึงเก็บสองคนรวดเลยนะไอ้ตัง
ก็มันก็ทำไมอ่ะ มันมันมันแปลกตรงไหนอ่ะ
ป่าป่า รู้สึกมึงเก่งขึ้น หืม อ๋อ
วิวัฒนาการจากควายกลายเป็นลิงไง
แล้วหลังจากลิงก็กลายเป็นมนุษย์
เออน่าจะใช่จากทรงอ่ะ
เจอเดินกูเจอคนอีกแล้วเหรอน่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลาย
เจอคนเหรอ
เออใช่
เลย
อยู่ไหนอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
โอ้เรียบร้อย
ทำไมอ่ะ
เดินในแผนที่ดิ
เอ้ย
ยังไงเจอตัวละ
ไม่เอานะใช้ปืนชาร์จเรายังไม่มีปืนชาร์จ
พี่ยิงพอพอยิงยิงไม่ได้อยู่ยิงไม่ได้อยู่ อืมอืมอืมจะไอ้บอ ไปไหนแล้วเนี่ย
เจอแล้วปืนชาร์จหนึ่ง เจอแล้วกระสุนปืนชาร์จ
เอ้ยจ้าบ่า
มันอยู่ไหน
ในบ้านด้านหน้าสีเหลืองๆเห็นไหม ตรงบ้านนั่นแหละ เฮ้ยรถมาตังรถมารถมาตรงบ้านนะรถมา ชิบหายละ กูมาแล้วตัง
เราขอดูสถานการณ์ไว้
ไปเลยโดนลูกพ่อ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย พบศัตรูแล้ว
นี่ไง
มันอยู่ไหน
มักเก็บไปแล้ว
น่าเข้าชาร์จเลยไหม
ถ้าถ้าไหวก็ชาร์จไม่ไหวก็ค่อยนี่สองคน ตั้งด้านข้างด้านข้าง มีลิงหนึ่งกับ มีลิงหนึ่งกำลังก็วิ่งเข้าบ้านลิงอ่ะ อุ้ย หนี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  หนีไม่ทัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ภาพนี้ใหม่ได้
เก็บสองเก็บสองคนเลยคนหนึ่งยิงตัวคือคนหนึ่งฆ่าได้อีกคนหนึ่งยิงหัว ยิงหนึ่งนัดไม่ยิงหนึ่งนัดเก้าสิบสามยิงอีกยิงอีกหนึ่งนัดสองร้อยยี่สิบห้า
อุ้ย แรงจังวะ
ไม่รู้อ่ะฟุกเอา
อืม
I've seen beauty.
ถ้าผู้ชมจะเห็นผมทรมานนะครับผม
This is not it.
กูด้วย เออ ไอ้เรื่องเลย เราไว้ตรงนี้ก่อน เราไม่ไหวแล้วมันอยู่เป๊ะดีวะ คันนี้มันเล็กใช่ไหมตัง
ฮะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เก็บก่อนเก็บก่อน เก็บเริ่มแล้ว
I may not be able to use my eyes, but that does not mean
เราจะไปแท่นบูชากันครับท่านผู้ชม
อุ้ย
เราจะไปแท่นบูชากันนะครับ
ท่านบูชาบูชาใครอ่ะ
เอาไป
บูชานนท์
บูชาปืน
บูชานนท์
เฮ้ยใครวะ
ไอ้นนท์ก็เพื่อนเราไงอู้ อู้ ชิปแล้ว
หน้าสองสามคนไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรอ่ะมึงจำไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะ กูอะไรมีเหมือนกันเลยจัง
มีดด่านมีดด่านนี้เยอะเนาะ
อืมใช่ เฮ้ยเฮ้ย นั่นแหละ
ตึงเกินไปอะน้อง
อยู่ดีไม่ก็โผล่มาฮะกูตกใจหมด ตกใจหมด
ได้มีไฟแล้วไม่กลัวอะไรแล้ว
กูก็ว่าทำไมยิงแรงๆเฮียปืนปืนช้าใช่ไหมเนี่ย อ้าว
ทัศยะทัศยะ
อัจฉริยะเหรอ
ทัศยะ วิ่งเร็วไอ้วิ่งเร็วอ่ะ
ก็บอม เออโดนเข้าหลัง ปล่อยไหมเออ
เฮ้ย ยิงเข้าหัวมันเต็มๆแต่มันไม่ตายอ่ะ
ฮะ แปลกๆละ มาเล่นเล่นเล่นลูกโป่งต่อระหว่างรอนี้
I've seen beauty. This is not it.
อ้าย
เฮ้ย
เย่
ไอ้โดนหลวงปู่ด้วย หลวงปู่
ไอ้
เอ้ย เอ้ย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ไอ้
หลวงปู่ เดี๋ยวผมด้วย ตาตาแกเริ่มเลย
I may not be able to use my eyes,
ลงไหน
but that does not
เจ้าประหลับคำพัง
blind.
ที่เดิมเหรอ
เจ้าประหลับพัง
จ้าปรับผับพัง
เจ้าประหลับมอต้า
ไหนวะอ๋อ มันมันไม่มีมัมมี่ใช่ไหม
ไม่มีหรอก มีแต่คน
วันนี้คนวันนี้คนเยอะเต็มตัวไว้
มีแค่สองสามคนเองไม่ตายหรอก
ตาดิ มึงจำคำกรอบไม่ได้เหรอ
เฮ้ยปืนชาร์จปืนชาร์จ
กูสแกนปั๊บเลย
มีปืนชาร์จแล้วกูอุ่นใจว่ะเพื่อน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลยพบศัตรูแล้ว
แต่กูไม่
อยู่ไหน รับทราบ ขอบคุณที่ขอบคุณที่บอกตำแหน่ง
อืม แล้วกูใช้โดรนนะเนาะ จริงไหม ไหนเอ้ยนั่นไงนั่นไง เออไอ้ตาไหวไหม
ไป
ไอ้ตัง
ฮะ เชี่ยปืนปืนโล่
ตายตามึงอะ
โอ้ยเปิดมาก็สวยเลยน้อง
โล่ว่ะ
เอฟ พี ไฟว์ ก็มาว่ะ
ปืนโล่ดูว่าหายากไหม
ยากดิ
เอาสิกู ไอ้ตังถ้ากูตายแล้วมึงฝากฝากเก็บปืนโล่ให้กูด้วยเด้อ
โอเค
กูกูจะให้มึงใช้ต่อถ้ากูตายแล้ว
ได้
ปืนโก้ไว้ยิงระยะปืนโก้
ได้
โอริโอ
โอริโอ มีอีกเหรอ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวกูละเอ้ยไปไหนอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เรียบร้อย ช้าเลยตัง เรามีปืนโล่เด้อ
มันอยู่ไหนอะ
ลงล่างแล้วหรือเปล่า อาจจะลงล่างไปแล้วก็ได้ดูด้านล่างให้
ครบละ
หืม
ไอ้วอ
ไหนวะอ๋อ ปล่อยแม่ตัง เออ เห็นแล้ววันนี้ก็ยังดีเลยฆ่าได้หนึ่งคน กูรู้แล้วทำไมคนส่วนใหญ่เขาตามหาปืนโล่กัน มันดีอย่างนี้นี่เอง ปืนโล่สามารถกันสไนได้ไหม
ไม่มันกันด้านข้างได้แต่มันกันด้านหน้าไม่ได้
โอ้
อย่างน้อยมันก็กันห่วงมึงได้แล้วกันอะ
เออเจ๋ง นี่เป็นปืนระยะใกล้ระยะไกลนะ
อะไรเหรอ
ปืนนะปืนโล่อะ
โล่และไก่
หุย เอาจัดดินิ้วกูลั่นอีกแล้ว
เอ็ม พี ห้า สามขีด
แล้ว
เม็ด
ทำไมรู้สึกเหมือนไม่ค่อยมีคนแล้ว
นั่นน่ะสิเนาะ
แล้วบอกหมดแล้วอะ
อืมอืม
เฮ้ยเราเคลียร์หมดเลยนี่ว่า จะตามไปไหนอะ
ก็ไปที่ก็ไปจุดอื่นไง
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป
เรามันตึงเกินต้าน
ดาวบูย่าให้ได้เลยตัง
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ พวกมันมันก็ไม่แต่โคตรตึงๆเท่านั้นแหละที่
โอ้
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
แบบนี้ลองปล่อยดิโอ้ยตัวแล้ว
กูปล่อยไม่ได้ถ้าถ้าเรากูยังไม่นี่
อยู่ด้านล่างเหรอ
เฮ้ย
พบศัตรูแล้ว
มันอยู่ไหน
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างกูโดนยิงเฉยเลย กูอยู่กูอยู่ด้านล่างมึงอะ
เจอแล้ว
โอเค กูกำลังขึ้นไปไอ้ตัง ไอ้ตังด้านล่างด้านล่างแน่ ไอ้ตังมันจะเก็บปืนโลกกูแล้วเรามาเก็บปืนโลกกูแล้ว
มาขึ้นมา ขึ้นมากูสอย ขึ้นมากูสอยอ่ะ
อืม เฮ้ย ไอ้ตังจัดการ เก็บเสาเลยเก็บเสาเลย
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอ้ย
โอ้ย
ฝากเก็บปืนโลกกูด้วย
เดี๋ยวเซอร์โอ้ยเชี่ย
โอ้ย
ด้านหลังมาได้ไงอ่ะ
อย่าไปหมดไอ้เหี้ย
อ๋อ
เออว่าอะไรไหนก็ได้ลองจับปืนใหม่แล้ววะปืนโล่
แต่มันมีนานแล้วแหละแต่ว่าเราเพิ่งเราเพิ่งเห็น
ใช่แต่ว่า ว่าให้คนที่ไม่เคยเห็นให้คนอื่นเห็นไปด้วยเลย
โอเค
คนที่เล่น Free Fire ใหม่ๆอ่ะ ลงจุดเดิม
เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะ
อืม อืม
คลิปนี้ยาวๆไม่มีหยุดนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ไม่มีหยุดจนกว่าพวกกูจะบูย่าประมาณห้าครั้งอ่ะ
จนกว่าจะบูย่า
เออแค่นั้นแหละ โอ้ย ขาขา
หายอ่านไม่ถึง
I've seen beauty.
อ่ะ
This is not it.
ไอ้ไอ้ไอ้
เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ไม่จบจ้า อาจารย์แล้วไม่ตอนกูไปโรงเรียนอะเนี่ยมีคนขอ Free Fire ด้วยเว้ย
ขอ Free Fire อะไร
ขอเนี่ยฟรีได้ลงคลิป Free Fire มีคนมาขอกูด้วย
จริงเหรอ
ไอ้เป้ไง
ทำไมมันขอลงวะ
ไม่อยากเห็นกูเล่นเฉยๆมันมันเล่น
เหรอ
Free Fire เหมือนกันมันก็อยากเห็นกูเล่นด้วย
อ๋อ มัน
กูเลย
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่กูบอกว่ามันมี Free Fire ไหมลง Free Fire ไหมอะไรนั่นอ่ะ
ลงเต็มลงกันบานเลย
ไม่ใช่เปรมคนเดียวที่บอกกูเลยจัดให้มันเลย
สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
มึงอัดคลิปส่ง มึงมึงให้มันส่งด้วยเหรอ
หืม
มึง
มันมันมันขอกูมาไงก็เลยให้มัน
อ๋อคลิปส่งคลิปให้มันดูเหรอ ส่งคลิปให้มันดูเหรอ
อืม
ตรงนี้คนเยอะตึงตัวไว้
เดี๋ยวกูจะถ้าถ้า
โอ้ยไอ้แดงจ๋าเลย
โอ้แผนที่แผนที่ แผนที่เป็นกินเด็กดูแผนที่ดิ
โคตรจีน
วิ่งนี่เราหาอะไรอ่ะเหี้ย มึงทำอะไรมึงเนี่ย
ขยับไปขยับไป
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
กิดขยับมันตรงนี้ขยับมันตรงนี้
ไอ้ตามึงมีคนหนึ่งใกล้เรามาก
ไอ้กิดขยับมันตรงนี้กิดแดงจ๋า
แตกแต่เลยมึง
โอ้ย ขยับขยับมาไหนขยับมาไหนเนี่ย โอ้ยแบบแบบโอ้ร้องไห้อะ
อ่ะตั้งตรงนี้มีบ้านอยู่มีบ้านอยู่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูวิ่งตรงเลยระหว่างกูใส่ถุงนิ้ว
ดีจังดีวะ
อย่าให้เจอคนเลย
เจอคนตอนนี้กูชิบหายอ่ะได้ละ
อืม
เข้ามาใครๆก็เข้ามาตอนนี้กูพร้อม
โอเคกูมีปืนแล้วเหมือนกัน
เข้าไอ
ได้มีดมาด้วย
เอาหน้าจอมาใกล้ๆ ใกล้ๆประมาณนั้น
โอเค แจงแจ๋เลยมึง
พื้นที่มันโคตรแดงอ่ะ
แจงแจ๋เลยมึง ไอ้นั่น
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
ทำอะไรมึงเนี่ย
ขอของหน่อย
เฮ้ย ไหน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  ตรงไหนวะ เจอละ เดี๋ยวกูสแกนแน่มึง ไป ทำอะไรแม่ได้ยี่สิบอะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นี่ไง ไอ้ดังให้ให้กูช่วยไหม
ยิงยิงกดดันมันก็พอ้
เฮ ย กูเจอแล้วมึง เออไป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 ไอ้ตังตรงกูตรงกูตรงกูหนึ่งตัวใกล้ตายใกล้ตาย
โอ้ย
เฮ้ยเข้าหัวเหรอ
ใช่
โอ้ย โอ้ย
ไอ้ไอ้จับกูไม่ได้
ระหว่างนี้เราก็จะให้คนให้ผู้ชมดู
ไอ้ ฟังเสียงพวกผม
ใช่ก็ ดูคนอื่นเล่นไปด้วย
ไอ้ ไอ้
อย่าระบบฟันดังกู โอ้ย
ไอ้กูสั่ง
โอ้ย กูไม่ถึง
สีจัง
คลิปนี้คลิปนี้อาจจะประมาณสักสองสามชั่วโมงได้ ใช่ไหม
มังเฮ้ย
อาจจะถึงประมาณ สองสามชั่วโมงนี่แหละ
อะไร
ไอ้ตังเริ่มแล้ว
What?
I may not be able to use my eyes,
พอเล่นแบบตามที่ตัวเองถนัดมันก็รู้สึกสบายอยู่ด้วยตัง
ใช่
เงาพอเล่นแบบ roleplay อะ เข้าใจนะว่าพวกเราไม่ค่อย roleplay ไม่ค่อยเก่งแค่นั้นแหละ
ตรงนี้คนเยอะ
แต่แต่แต่ก็พอได้
Yes sir
แต่ก็ไม่อยู่ดีอะ
ถ้า ถ้าให้ทำผมก็ไม่ทำอ่ะ
อืม
ถ้าถ้าทำได้แต่ถ้าเขาให้ทำก็ถ้า ถ้าให้เลือกระหว่างทำกับไม่ทำผมเลือกไม่ทำดีกว่า
ผมก็แบบซามูไรนั้นอะแบบเรียนเรียนทุกวิชาซามูไรอะ ในคลิปสมัยก่อนอะ
ครู ครูเห็นหมดเลยอะครับ
ได้ปืนแล้ว
ค่ะ ไอ้ตังแม่แม่แม่กูใช่ไหมไม่ไม่ได้ส่งไปในไลน์กลุ่มนักเรียนเด้อ
ฮะ
นั่นจะรู้นะส่งไปในไหนอะ
ในไหนอะ
ไอ้ตังได้ปืนยัง
ได้ละ
ไม่ได้ละ
ร้อง
เดี๋ยวสแกนแป๊บ
ร้องไห้อะ
อืม
กูเห็นกูก็ร้องไห้
ฮะฮะฮะ
เจ๋อ
เจอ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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไปไหนวะเนี่ย
มองเป้าหมาย
รอรอรอกูโดนกูมาถึงก่อนหรือว่าโดนกู
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เออ ไอ้ตังอยู่ใกล้ๆมึงเลยนี่ว่า
ใช่ใช่ใช่
กลัวแล้วทำไมตัวโดนทำไมตัวโดนมันดี ไหวไหมตัง
เอาเอ็มสมองมาสู้กับกูเนี่ยนะ
เอ็งจะบอกปืนระยะไกลนะว่าอย่าลืม
โว้
เออ สองคนเลยเหรอ
ใช่สองคนเลย
ปัดเยี่ยงเลยนะ
<laughs> ปาดปากคมๆไม่สนลูกใครอะน้อง
โอ้ยเหี้ย ไอ้ตัง ปืนนี่ไม่ใช้
อุ้ย
กูสอยกูสอยระยะไกลแม่ง ระยะใกล้กูสู้นะแต่ระยะไกลก็ไม่ค่อยสู้ เพราะกูสู้ระยะเอ้ยระยะไกลกูสู้ได้อยู่ กูใส่ถุงนิ้วดีๆก่อน มา มาสแกนอีกรอบนึง
ปาดหมดอะ
เริ่มไม่เจอแล้วอ่ะ
ดีแล้วไง
อืม
อยากได้ เอ็ม พี ไฟว์
เอ็ม พี ไฟว์ มันเป็นสายยังไงละ
แล้วประชิด
ใช่
อยากได้ เอ็ม พี ไฟ
ไอ้ตังไม่เจอคนเลยวะ
นั่นน่ะดิ
อืมดีแล้ว
ไม่จะได้ไม่ต้องเสียแต้ม ไอ้ไอ้เหี้ยเจอเหี้ยอะไรเต็มเลยมึง
ฮึมมากูมาช่วยแล้วเดี๋ยวกูสอยจากระยะไกลให้
โอ้ยจิ๊ด จิ๊ดจิ๊ด
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไม่ใช่เบอร์อะไร
หืม ปืนระยะไกลอะ
อ๋อ ใกล้ดิ
เออ
ก็ผม ดูจากทรงนะน่าจะขอจบรีวิวเท่านี้ผมจะไปลงคลิปอื่นด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับบ๊ายบาย